มีใครเคยรักษาวิธีการปวดหลังด้วยวิธีนี้บ้างครับ นี่ก็คือวิธีการดึงหลังนะครับ หรือว่าดึงข้อกระดูกให้ยืดนั่นเอง ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ที่ใช้รักษากันมารุ่นต่อรุ่นนะครับ ถ่ายทอดกันมารุ่นต่อรุ่น วิธีการนี้นะครับจะช่วยให้คนที่มีอาการกระดูกทับเส้นนะครับ หรือว่าปวดหลังกระดูกยึดเส้นยึดเนี่ย ก็จะช่วยให้ข้อกระดูกหรือว่าเส้นเนี่ยมันคลายนะครับ แล้วก็จะทำให้อาการปวดทุเลาลงนั่นเองนะครับ แต่ดึงบ่อยก็จะไม่ดีนะครับ ก็จะทำให้ อ่า กล้ามเนื้ออักเสบนะครับ หรือว่าข้อกระดูกนั้นหย่อนเกินไปนะครับ อันนี้คือทางการแพทย์ที่เขาแนะนำมานะ แต่สำหรับผมเนี่ยผมก็จะดึงเนี่ยอย่างน้อยก็คือเดือนละครั้งหรือสองครั้งนะครับ เพื่อแก้อาการปวดหลัง เนื่องจากการนั่งนานขับรถเยอะนะครับ ใครที่นั่งทำงานนานๆเนี่ยปวดลงก้นร้าวลงขานะครับ ปวดคอปวดบ่าไหล่เนี่ย วิธีการนี้ก็ช่วยได้นะครับ อันนี้คือส่วนใหญ่คนที่ปวด เอ่อ ระดับที่เกือบๆจะผ่าตัดเนี่ยนะครับ ก็มาใช้วิธีการรักษาแบบนี้ก็ช่วยให้ไม่ต้องผ่าตัดได้ ซึ่งผมก็ใช้วิธีการรักษาแบบนี้มาก็เกือบสิบปีแล้วนะครับ ใครที่ดูแล้วเห็นว่าเป็นยังไง ลองคอมเมนต์กันไว้หน่อยนะครับ น่ากลัวไหม หรือว่าควรที่จะมารักษาไหม ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อไปที่หมอโชติได้ตามพิกัดที่ให้ไว้ข้างล่างนะครับ
เดียวขอนแก่นอำเภอหยังเหรอ?